เรียบร้อยครับ หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูครับ ได้กินบ่ <laughs> หมอหมีสวัสดีครับ จากการที่ภรรยานะครับ ดูคลิปบ่อยนะครับ ไปเจอคลิปหนึ่งนะครับ การทำหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะครับ อยากกินครับ อยากกิน เลยให้สามีทำให้กินแหน่ เบิ่งแล้วเป็นตาแซ่บนะครับ ก็เลยต้องทำครับ ทำให้ภรรยากินครับ มาดูครับ นี่คือวัตถุดิบในการเฮ็ดหมกหม้อหน่อไม้นะครับ หรือสิเอิ้นว่าแกงหน่อไม้แบบขลุกขลิกก็ได้เด้อครับ มีหน่อไม้ มีผักอีตู่ มีข่า มีตะไคร้ ใบบักกูด อันนี้คือน้ำย่านางครับ คั้นมาเรียบร้อย มื้อนี้ใส่หมูครับ ใส่หมู ทั้งมีฮอดหมูสามชั้น ทั้งสันคอหมู หมูสามชั้นนำนะครับ แล้วก็เป็นพวกสันคอหมูนะครับ มันจะมีเอ็นกรึบๆ นะครับ มาทำการล้างความสะอาดจักหน้อยครับ แล้วก็มาหั่นเป็นตอนนะครับ ตอนแบบกลมๆ นะ บ่ต้องแบนมากนะครับ เวลาหยำมันจะได้กรุบๆ ตอนแรกกะว่าสิเอาหมูสามชั้นครับ เลยเอาสันคอหมูกับเศษเนื้อดีกว่า มันจะได้มีเอ็นติดนะครับ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบเฮ็ดหมกหม้อนะครับ หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูนะครับ ผักอีตู่เฮามีแล้วนะครับ ผักอีตู่ภาษาไทยก็คือใบแมงลักนะครับ ตะไคร้ครับ หอมแดง พริกจินดาครับ พริกขี้หนู ใบมะกรูดนะครับ ขาดไม่ได้ต้นหอมครับ นี่คือเฮาสิมาโขลกรวมกันก่อนครับ ว่าเฮาไปตำ ว่าง่ายคือตำพริกแกง ขั้นตอนต่อไปที่จะก็คือเฮ็ดข้าวเบียร์ครับ ข้าวเบียร์นี่ ปกติเฮาสิใส่ภาษา เฮาสิใส่ข้าวเบียร์นะครับ มื้อนี้หมอหมีได้ข้าวเหนียวมานะครับ แม่ค้าเขาบ่มี เขาแบ่งให้หมดเลยครับ 10 บาท ก้อนบักใหญ่ สมัยก่อนเฮ็ดแกงหน่อไม้เนี่ยก็ใส่ข้าวเบียร์ เขาจะเอาข้าวเหนียวนึ่งเฮาเลยครับ มาจี่ไฟให้มันฮ้อน ให้มันสุกนะครับ แล้วเฮาก็มาตำนะครับ มาครับ มาเฮ็ดข้าวเบียร์กัน เอาข้าวเหนียวเฮานี่แหละนะครับ ประมาณส่ำนี้นะครับ เอามา คิดว่าน่าจะพอนะ ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์มันจะเฮ็ดให้ เขาเรียกว่า เวลาเฮามาแกงเนี่ย น้ำมันจะเข้มข้นนะครับ น้ำมันจะเข้มข้น ใส่ครัวสมัยใหม่ครับ เอาอบไปเลย ขั้นตอนต่อไปเฮาเตรียมตำพริกแกงครับ เอาซอยโคโลเคเลได้บ่เป็นหยังนะครับ หั่นตะไคร้นะครับ หั่นตะไคร้สั้นๆ พอได้ตำง่ายๆ ครับ หั่นข่าแผ่นบางๆ ประมาณ 4-5 ชิ้นก็พอครับ มันสิให้ตำง่ายๆ แหลกเร็วครับ ใส่พริกลงไปครับ ใส่สี่ห้าหน่วยครับ ตามด้วยตะไคร้ที่หั่นไว้ครับ หัวข่าครับ เฮาเอาซุมตำยากๆตำก่อนครับ วิธีตำต้องเอามือโกบไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้มันกระเด็นเข้าตา โกบภาษาไทยก็คือการบังหรือการปิดไว้นะครับ ไม่ให้มันกระเด็นออกมานะครับ เอามือโกบๆไว้ครับ ตามด้วยหอมแดงครับ หอมแดง เด็ดใบมะกรูดลงนำครับ เพื่อความหอม เฮาตำใส่พริกแกงไปนำ แล้วค่อยเอามาเด็ดใส่ทีหลังครับ บ่ต้องพิถีพิถันหยังหลายครับ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บ ตามด้วยใส่กระเทียมลงไปนำครับ สูตรหมอหมีจะตำเครื่องพริกแกงแบบหยาบๆครับ สิบ่ละเอียดหลายครับ ช่วงที่รอเฮาก็มาหั่นหอมไว้ก่อนครับ หัวมันยังอาจจะทุบเป๋ๆหน่อยหนึ่ง หั่นพอคำครับ ผักอีตู่เฮามาเด็ดเอาแต่ใบครับ ผักอีตู่ ใบแมงลักเนี่ยมันจะเพิ่มความหอมนะครับ ใส่ใบแมงลักเข้าไปนี่เป็นอาหารอีสานทันทีเลย โอ้ ผักอีตู่หอมคักครับ หอมหอมหอม เดี๋ยวต่อไปนะครับ เฮาจะมาเบิ่งข้าวเบียร์นะครับ ข้าวเบียร์ว่ามันใส่ได้ไปนะครับ ข้าวเบียร์นะครับ ว่าง่ายคือข้าวเบียร์คือข้าวจี่บ้านเฮานี่แหละ โอเค เริ่มใส่ได้แล้ว โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เฮาก็สิเอาข้าวเบียร์ที่ได้นะครับ มาตำใส่เลยนะครับ ตำใส่กับเครื่องแกงเฮานี่แหละนะครับ ตำให้มันแหลก ให้มันเหนียวเลยครับ การใส่ข้าวเหนียวก็เพื่อให้น้ำของหมกหม้อเรามันจะได้เข้มข้นนะครับ มันจะหนึบๆนะครับ ถึงขั้นตอนต่อไปครับ การเฮ็ดหมกหม้อหน่อไม้นะครับ ใส่หมูนะครับ เฮาต้องใส่ใบยานางครับ อันนี้ก็คือน้ำยานางคั้นนะครับ ใบยานางภาษาไทยก็คือน้ำย่านาง <laughs> นี่มีสำเร็จเรียบร้อยครับ ง่าย เฮาก็เทลงไปเลยนะครับ เขย่านิดนึงนะครับ พระเอกของเฮานะครับก็คือหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ อันนี้หน่อไม้ต้มนะครับ ซื้อมาจากฟู้ดแลนด์ครับ ในตลาดบ่มี เฮาสิมาทุบนะครับ ให้มันแตกๆ บุบๆ แน่ เพราะมันจะได้กินง่ายนะครับ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เป็นเมนูเฮ็ดครั้งแรกในชีวิตครับ แซ่บบ่แซ่บก็สิอดเอา ภรรยาอยากกิน พอแล้วเฮาก็ใส่ที่เฮาตำไว้นะครับ เอาใส่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยใส่หมูลงไปครับ ใส่หมูลงไป โอ้ หอมคัก เริ่มปรุงเครื่องได้เลยครับ ที่ขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดกครับ น้ำปลาแดก เพื่อความนัว ใส่ไปเลยครับ ผงนัวหน่อยหนึ่งครับ ผงนัวนิดนึงครับ เฮาใส่หน่อไม้ลงไปได้เลยครับ โอ้ เป็นตากินบ่ครับ จะเห็นว่าเริ่มข้นแล้วครับ นึบๆ แล้ว เฮาสิเฮ็ดให้จนน้ำมันขอดเลยนะครับ น้ำมันเหือดเลยนะครับ ใกล้ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเฮามาซิมเบิ่งครับ โอ้ แซ่บคัก น้ำใกล้เหือดแล้วครับ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิใส่ผักลงไปครับ เป็นการเหือดได้ที่แล้วครับ เฮาใส่ผักลงไปเลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูครับ เป็นตากินบ่ <laughs> เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ มื้อนี้แกงหน่อไม้ เอ้ย บ่แม่น หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูครับ มันต้องกินกับข้าวเหนียวครับ คุยข้าวเหนียว
ทำเองกินเองไม่เป็นพอ
ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ภรรยาอยากกินครับ จัดให้
จากอะไรนะ เหตุจากการดูคลิปเยอะ
เหตุจากภรรยาเบิ่งคลิปดูครับ อยากกินมาที่นี่ เดือดร้อนผู้ขาครับ กะว่าเมนูนี้กินได้สองมื้อครับ มันมีผักนะ
แต่ว่าไอ้จ่าภาพสิลืม ได้อุปกรณ์ ได้ส่วนผสมหลักแล้วก็ลืม
เป็น เช้าเดี๋ยวไปขอซื้อข้าวเหนียวกับเจ้า ตลาดนัดบ่มีข้าวเหนียว ไปสาย ไปสวยโพด
อาจจะมีสูตรฟิวลองอาจจะเอา
บ่ได้กินข้าวเหนียวดูครับ ข้าวเหนียวติดมือครับ เดี๋ยวต้องไปเรียนรู้มาใหม่ การคุยข้าวเหนียว คุยข้าวเหนียวก็คือการใช้นิ้ว 2 หรือ 3 นิ้วก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนี่ครับ ในการหนีบนะครับ หนีบขึ้นมานะครับ นะครับ โป้งคีบ หนีบอ้าครับ นิ้วโป้งคีบ หนีบแล้วก็อ้าปาก เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ เมนูพิเศษครั้งแรกในชีวิตครับ หมกหม้อหน่อไม้ครับ ใส่หมู สันคอหมูครับ เฮ็ดให้ภรรยา คุณภรรยาอยากรับประทานนะครับ ก็ฝากติดตามช่องหมออีหมีได้เลยครับ ว่าสิมีคลิปหยังต่อไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
โอ้ย หมูอยู่พี้เบิดอ่ะ อยู่อ่ะ
คุณภรรยาติดใจครับ เพิ่มเป็นจานที่สองแล้วครับ จานที่สองแล้ว
แต่อุ่นอะไรอีกอ่ะ